สวัสดีครับวันนี้ผม Bankruptzy จะพาไปชม 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับวันตรุษจีน รู้หรือไม่ว่าช่อง Bankruptzy สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจได้แล้วนะ หากใครชอบหรืออยากสนับสนุนสามารถลองส่งดูได้นะครับ วันตรุษจีนเป็นวันสำคัญของชาวจีน รวมถึงชาวไทยที่มีเชื้อสายจีนด้วย แต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามันคือวันอะไร และมีประวัติความเป็นมาอย่างไร วันนี้ Bankruptzy สรุปมาให้คุณแล้ว หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ 1. ประวัติวันตรุษจีน ร่องรอยของประเพณีพิธีกรรมความเป็นมาของการฉลองตรุษจีนนั้นมีมานานกว่า 100 ปี จนไม่สามารถย้อนกลับไปได้ว่าเริ่มต้นฉลองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จุดประสงค์หลักของวันตรุษจีนในอดีตคือเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนั้นประเทศจีนปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีน 2. วันขึ้นปีใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปวันตรุษจีนก็ถูกกำหนดให้มีวันที่ชัดเจน และกลายเป็นเทศกาลสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นของปีใหม่ ในวันขึ้น1ค่ำเดือน1ตามปฏิทินจันทรคติจีน ซึ่งแตกต่างจากปฏิทินสากลทั่วไป โดยวันตรุษจีนมักเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ โดยถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับครอบครัวชาวจีนในการรวมตัวและเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหวังและความสุข และในปี 2025 นี้วันตรุษจีนจะตรงกับวันพุธที่ 29 มกราคม 3. 15 วันฉลองตรุษจีน วันแรกของปีใหม่จีนเป็นการต้อนรับเทวดาแห่งสวรรค์และโลกหลายคนงดทานเนื้อในวันนี้โดยความเชื่อที่ว่าจะเป็นการต่ออายุและนำมาซึ่งความสุขในชีวิตให้กับตนเอง วันที่ 2 ชาวจีนจะไหว้บรรพชนและเทวดาทั้งหลาย วันที่ 3 และ 4 เป็นวันของบุตรเขยที่จะต้องทำความเคารพแก่พ่อตาแม่ยายของตน วันที่ 5 เรียกว่าภูวู ซึ่งวันนี้ทุกคนจะได้อยู่บ้านเพื่อต้อนรับการมาเยือนของเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ในวันนี้จะไม่มีใครไปเยี่ยมใครเพราะถือว่าเป็นการนำโชคร้ายมาแก่ทั้งสองฝ่ายวันที่ 6-10 ชาวจีนจะเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงครอบครัว และไปวัดไปวา สวดมนต์เพื่อความร่ำรวยและความสุข วันที่ 7 จะทำน้ำที่ทำมาจากผัก 7 ชนิดเพื่อฉลองวันนี้ เพราะถือเป็นวันเกิดของมนุษย์ วันที่ 8 จะมีการทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนทุกคนจะต้องสวดมนต์ขอพรจากเทียนกงเทพแห่งสวรรค์ วันที่ 9 จะสวดมนต์ไหว้และถวายอาหารแก่เง็กเซียนฮ่องเต้ วันที่ 10 ถึงวันที่ 12 จะเป็นวันของเพื่อนและญาติๆซึ่งควรเชื้อเชิญมาทานอาหารเย็น และหลังจากที่ทานอาหารที่อุดมสมบูรณ์ วันที่ 13 ถือเป็นวันที่เราควรทานข้าวธรรมดากับผักดองเพื่อถือเป็นการชำระล้างร่างกาย วันที่ 14 เป็นวันเตรียมงานฉลองโคมไฟ ซึ่งจะมีขึ้นในคืนวันที่ 15 แห่งการฉลองตรุษจีน และวันสุดท้ายวันที่ 15 คือวันแห่งการเฉลิมฉลองโคมไฟ 4. ทำความสะอาดบ้าน การทำความสะอาดบ้านก่อนตรุษจีนนั้นมีความหมายที่สำคัญ โดยเชื่อว่าการกวาดและทำความสะอาดจะช่วยกำจัดสิ่งที่ไม่ดีและพลังงานลบออกไปจากบ้าน นอกจากนี้การทำความสะอาดบ้านยังเป็นการเตรียมต้อนรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่นคงที่จะกำลังมาถึงในปีใหม่ อย่างไรก็ตามตามความเชื่อดั้งเดิม การกวาดบ้านในวันตรุษจีนถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะอาจกวาดโชคลาภออกไป 5. อาหารและขนมมงคล ในวันฉลองตรุษจีนอาหารจะถูกรับประทานมากกว่าวันอื่นๆในปี อาหารชนิดต่างๆที่ปฏิบัติกันจนเป็นประเพณีจะถูกจัดเตรียมเพื่อญาติและพี่น้อง รวมไปถึงเพื่อนฝูงและคนรู้จัก โดยอาหารแต่ละชนิดก็จะมีความหมายที่เป็นมงคลในตัวของมัน เช่น เกาลัดมีความหมายถึงเงิน สาหร่ายดำ คำของมันออกเสียงคล้ายความร่ำรวยในภาษาจีน เต้าหู้หมักที่ทำจากถั่วแห้ง คำของมันมีความคล้ายกับคำว่าเต็มไปด้วยความร่ำรวยและความสุข หน่อไม้มีความออกเสียงคล้ายคำอวยพรที่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสุข ปลาทั้งตัวเป็นตัวแทนแห่งการอยู่ร่วมกันและความอุดมสมบูรณ์ ไก่เป็นตัวแทนสำหรับความเจริญก้าวหน้า ซึ่งไก่จะต้องมีหัวหางและเท้าอยู่เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ เส้นหมี่นั่นแสดงถึงชีวิตที่ยืนยาว โดยอาหารจำนวนมากนั้นถูกตระเตรียมในเทศกาลนี้ที่ทำให้มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยของบ้าน 6. ห้ามพูดไม่ดี ในวันตรุษจีนทุกคนจะไม่พูดคำหยาบหรือพูดคำพูดที่ไม่เป็นมงคล ต้องไม่มีการพูดถึงความตายและการใกล้ตาย หรือเรื่องผีสางก็เป็นเรื่องต้องห้าม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในปีเก่าก็จะไม่เอามาพูดถึง ซึ่งควรจะพูดแต่เรื่องอนาคตที่ทุกอย่างมีแต่เรื่องดีๆ และปีใหม่กับการเริ่มต้นใหม่ หากคุณร้องไห้ในวันปีใหม่ คุณจะต้องมีเรื่องที่เสียใจไปตลอดทั้งปี ดังนั้นแม้แต่เด็กดื้อที่ปฏิบัติตัวไม่ดีต่อผู้ใหญ่ในวันปีใหม่ ผู้ใหญ่ก็จะทนและไม่ตีสั่งสอน 7. สีแดง สีแดงถือเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความสุขในวันตรุษจีน บ้านเรือนและถนนจะถูกประดับไปด้วยโคมไฟสีแดง กระดาษคำอวยพรและเครื่องตกแต่งต่างๆที่เน้นสีแดง นอกจากนี้ผู้คนยังนิยมใส่เสื้อผ้าสีแดงในวันตรุษจีน เพื่อเสริมดวงชะตาและป้องกันสิ่งชั่วร้าย สีแดงถือเป็นสีสว่างสีแห่งความสุข ซึ่งจะนำความสว่างและเจิดจ้ามาให้แก่ผู้สวมใส่ เชื่อกันว่าอารมณ์และการปฏิบัติตนในวันปีใหม่จะส่งให้มีผลดีหรือผลร้ายได้ตลอดทั้งปี 8. ซองอั่งเปา การมอบอั่งเปาหรือซองแดงที่บรรจุเงินถือเป็นธรรมเนียมสำคัญในวันตรุษจีน โดยผู้อาวุโสมอบให้แก่เด็กๆ หรือผู้ที่ยังไม่ได้แต่งงาน การให้เงินในซองแดงถือเป็นการส่งต่อความโชคดีและความมั่งคั่ง การใส่จำนวนเงินมักเลือกเป็นตัวเลขที่มงคลเช่น 8 หรือ 6 เพราะถือว่าเป็นเลขนำโชคในวัฒนธรรมจีน 9. จุดประทัด การจุดประทัดเป็นประเพณีที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายและต้อนรับความโชคดีในวันตรุษจีน โดยเฉพาะในช่วงการเฉลิมฉลองปีใหม่ที่ครอบครัวและชุมชนจะรวมตัวกันเพื่อสร้างความสนุกสนานและเป็นมงคล มีความเชื่อว่าประเพณีนี้มีต้นกำเนิดจากตำนานสัตว์ร้ายเหนียน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในนิทานพื้นบ้านของประเทศจีน ที่มักจะออกมาทำลายหมู่บ้านและกินสัตว์เลี้ยง สร้างความหวาดกลัวในวันส่งท้ายปีเก่า ซึ่งชาวบ้านค้นพบว่าเหนียนกลัวเสียงดังของประทัดและสีแดงรวมถึงแสงไฟเจิดจ้า เพื่อต่อสู้กับเหนียน ชาวบ้านจึงเริ่มจุดประทัดและตกแต่งบ้านด้วยสีแดง รวมถึงจุดไฟเพื่อให้สัตว์ร้ายหนีไป หลังจากนั้นความเชื่อก็ถูกส่งต่อมาอย่างรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน 10. ความเชื่ออื่นๆ สำหรับคนที่เชื่อโชคลางมากๆก่อนออกจากบ้านเพื่อไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องหรือเพื่อนอาจมีการเชิญซินแสเพื่อหาฤกษ์ที่เหมาะสมในการออกจากบ้านและทางที่จะไปเพื่อความเป็นสิริมงคล ในวันตรุษจีนนั้นเราไม่ควรสระผม เพราะนั่นจะหมายถึงเราชะล้างความโชคดีของเราออกไป บุคคลแรกที่พบและคำพูดที่ได้ยินคำแรกของปีมีความหมายสำคัญมาก ถือว่าจะส่งให้มีผลได้ตลอดทั้งปีการได้ยินเสียงนกร้องเพลงหรือเห็นนกสีแดงหรือนกนางแอ่นนั้นถือเป็นเรื่องโชคดี การเข้าห้องนอนผู้อื่นในวันตรุษจีนถือเป็นเรื่องโชคร้ายมาก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือคนปกติก็ต้องแต่งตัวออกมานั่งรอในห้องรับแขก ไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษจีน เพราะชาวจีนเชื่อว่าจะเป็นการตัดความโชคดีออกไป ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าชาวจีนทุกคนจะยังคงเชื่อตามความเชื่อที่มีมา แต่ทุกคนก็ยังคงยึดถือและปฏิบัติตามเพราะสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนธรรมเนียมและวัฒนธรรม โดยชาวจีนตระหนักดีว่าการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมมาแต่เก่าก่อน เป็นการแสดงถึงการเคารพครอบครัวและเอกลักษณ์ของครอบครัว รวมถึงบรรพบุรุษ หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวันตรุษจีน หรือมีความเชื่ออื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานี้สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bankruptzy ด้วยนะครับ คลิปถัดไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ